อ่ะลองดูดีเขาทำยังไง เขามีกฎนี้ได้เว้ยเวท เฮ้ยโห โอ้โห เราจะลองดูนะคะ ว่าเขาจะเล่นไหม อันนี้สดมาก เป็นการเจอกันครั้งแรก นี่นี่เวทมาดูเร็ว อ่ะเวทมาดูเร็ว เฮ้ย โอ้โห อะไรวะน่ะ เฮ้ย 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 มันเข้าไปใต้ <laughs> โซฟาดูด <laughs> ไม่ได้เล่นแล้วเวทเอ้ย ไปหาดิอยู่ไหน เฮ้ย นั่นไง เอาออกมาเร็ว เอาออกมาเร็ว เออ เอาไปหาทางนั้นละ โอ้โห นี่สดมาก
มันเข้าไปลึกเลยอ่ะเฮ้ยมันหมุนเองได้ด้วยเหรอ
อ๋อเหรอ ใช่มันหมุนเองได้ เอาเวทไปดูดิอยู่ไหน อ่ะ ไปช่วยพี่เอหา อ่ะ เร็ว โอ้โห อันนี้คือสดมาก อ่ะ ไปดูใต้โซฟาเร็ว
อันนั้นว่ามันเป็นทักเลย มันอยู่ฟากนู้นแล้ว
เอาเวทเขี่ยเร็วๆดิ
อุ้ยมันหมุนมาทางนี้
ไปเอาไม้บรรทัดก่อนไหม เวทเอาไม้บรรทัดก่อนไป โอ้โห
อะไรเอานี้ก็ได้
อันนี้คือเขาก็หาสดเลยนะคะ ลูกปิงปองคือไม่เอาแล้วจ้ะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เนี่ยเห็นไหมโอ้โห อยากได้สุด อยากได้สุดมาแล้ว เอามาแล้ว เอาละ ใครเป็นคนให้สิ่งนี้มาเปิดเผยตัวมันหน่อย ก็เล่นให้มันห่างโซฟาหน่อยสิ ไอ้เว้ย ไปทางนู้น เออ เอา เอาละค่ะ โอ้ย เออ เวทเอ้ย อื้อหือ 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 เอา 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 ขอบคุณนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่ส่งอันนี้มาให้นะคะ เปิดเผยตัวพี่วิวแน่นอน <coughs> ใช่ไหม นี่ค่ะ พี่วิวใช่ไหมที่ส่งมาให้เวทคึกคักขนาดนี้